สวัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่อง ดีๆมาแชร์ปัจจุบันนี้ผมทำงานเกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์กราฟิก คอมพิวเตอร์กราฟิกนี่ก็คือมันจะมีแสงจากจอโน้ตบุ๊กของเรานี่มันจะกินตาเรา ทำให้เวลาเราทำงานเราแสบตา ซึ่งเมื่อก่อนนี้ผมก็คือหลังจากก่อนทำงานนี่ก็คือจะมีอาการแสบตามากแสบตาและคันตาตลอดเวลาเลย ทำยังไงก็ไม่หาย เพราะว่าอาชีพของเรานี่ก็คือเราต้องอยู่กับจอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลาโดยเฉพาะที่จะเป็นมือถือตื่นมานี่เราต้องเจอตรงนี้ก่อนนะฮะ ผม ตรวจเช็ค ของลูกค้าก็คือ1มือถือแล้วก็โน้ตบุ๊กด้วย ผมมีอาการแบบนี้มาหลายปีหลังจากที่ว่า เพื่อนข้างบ้าน แนะนำสิ่งดีๆมาให้ผมบอกว่า พี่ทานดีคอนแทคสิ อาการดวงตาของพี่อาจจะดีขึ้นโดยเฉพาะทำงานเกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์ของพี่นั่นน่ะสุดยอดเลยนะฮะหลังจากนั้นผมก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อแล้วก็ลองดูไหนก็ลองดูแล้วก็ลองทานดีคอนแทคอยู่ประมาณ15วันมันใช้ได้จริงๆหลังจากนั้นผมก็ทานมาต่อเนื่องทำให้ผมเนี่ยทำงานกับด้านคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือเนี่ยได้ดีขึ้น เหมาะมากเลยครับสำหรับคนที่ทำงานด้านคอมพิวเตอร์แล้วตื่นมาเนี่ย ต้องใช้มือถือตลอดเวลาเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ทานดีคอนแทคนะครับได้ผลแน่นอนครับ
ชื่อดนัยนะก็อยากจะแนะนำให้ท่านทั้งหลายแนะนำว่าถ้าเกิดมีอาการต้อกระจกอย่างผมเนี่ยที่ผมขับรถอยู่นะมันจะมีอาการว่าเวลา แดดกลางวันเนี่ยมันจะมองไม่เห็นมันจะต้องใช้ แว่นสายตาพรางแสงแดดเลยเพราะว่างั้นเราขับรถไม่ได้มันจะมองไอหมอกหมด มืดขาวหมด มองรถแทบจะไม่เห็นมันจะมีอันตรายบ้างแต่พอผมเป็นเช่นนี้ผมมาได้รู้จักดีคอนแทค ผมกินไปประมาณสัก1 2 ถึง 4 กล่อง อาการต่างๆที่เป็นมาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นนะมันก็ทำให้ผมขับรถกลางคืนที่ว่าเคยเห็นกระจกเนี่ยไอ้ ไฟที่มาเต็มถนนเราเนี่ยเราสามารถจะ รู้จักว่าน่ะเราอยู่ในเลนไหนเลนไหนสามารถเราบังคับสายตาได้และทำให้เรารู้สึกว่ามันดีขึ้น และการ ประคองตัวเราเองในการขับรถมันปลอดภัยอะอยากให้ท่านทั้งหลายที่มีชีวิตอย่างผมที่มีอาการอย่างผมเนี่ยเป็นต้อกระจกเนี่ยอยากให้ทดลองกินจริงๆครับ
ครับ
ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วก่อนที่เขาจะแกะกล่องออกมาเนี่ยคือเขากินไปก่อนช่วงเช้ากินกับน้องสาวนะคะกระดกทั้งกล่องเลยแล้วก็ปรากฏว่าท้องเสียกันด้วยตอนแรกก็ไม่คิดหรอกว่าเสียจากน้ำผลไม้พอถึงช่วงเย็นจะไปหยิบดูคาริเฟก
สวัสดีนะครับ ผมเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ D-Contact หนึ่งคนนะครับที่ เป็นตาต้อนะครับ พอกินไปสัก 2 อาทิตย์แล้วเนี่ย เช้ากลางวัน 2เย็นกลางวัน 2เม็ดนะครับกินแล้วดีขึ้นนะครับ ยี่ห้อนี้ผม confirm ได้เลยว่าครับว่า
ที่มันเป็นแก้วแบบใสๆอ่ะมันก็เลยเห็นสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในนั้นก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ค่ะ
กินแล้วดีนะครับ ก็อยากจะบอกให้ทุกคน
ล่าสุดฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัททิโก้
เพื่อนๆชาว ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับ ตัวนี้ใช้กินแล้วดีนะครับขอย้ำนะครับ
F&B จำกัดออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
กินแล้วดีมาก จากเมื่อก่อนตาผม
ว่าส่งเจ้าหน้าที่ไปพูดคุยกับลูกค้าทันทีเลยตอนนี้เรื่องนี้
เป็นน้ำตาไหลมากเลยนะครับน้ำตาไหลพอกินอาทิตย์แรกเนี่ยครับ
อยู่ระหว่างการติดต่อนำกล่องน้ำผลไม้มาตรวจสอบกันพร้อมกันนี้ได้ตรวจสอบตัวอย่างของสินค้าในล็อตเดียวกันด้วยค่ะเพื่อที่จะตามหาว่าคุณภาพเนี่ยมันเป็นยังไงมันสมบูรณ์ทุกกล่องทั้งล็อตหรือเปล่า
รู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับอัดยาตัวนี้กินไป กล่องแรกนะครับเริ่มมีอาการปฏิกิริยาที่ดีมากตาต้อเนื้อก็จะไม่มีน้ำตาไหลอะไรเลยขึ้นมาเลยนะครับ ก
หรือว่ามันผิดพลาดทั้งล็อตหรือเปล่าปรากฏว่าสินค้าเป็นไปตามมาตรฐาน
็ขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคที่นำสิ่งดีๆมาให้นะครับ
ไม่เจอข้อผิดพลาดหรือว่าสิ่งแปลกปลอมใดๆนะคะ
ก็จะใช้ทานต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ก็เลยทำให้เชื่อได้ว่าใครก็ตามที่เจอกล่องที่ลูกค้า
ครับขอบคุณมากนะครับ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา
ดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ที่ร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิล และไคลท็อกซาติน ที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา ดีคอนแทคเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนักและเพ่งมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ดีคอนแทคด้วยส่งเสริมการมองเห็น